มา บัดนี้นี่เป็นเวลา เที่ยงตรงนะ เราก็ กำลังเตรียมที่จะสรุปใช่ไหม ว่าชื่อของ ผู้ที่ ส่งรายชื่อขึ้นมาเนาะ เพื่อทำการ ประสิทธิ์ชื่อของตนเองอะ ลงในเทียน เพื่อเน้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย มีใครบ้าง ตอนนี้อาจารย์กำลังรอให้ ทางแอดมินเนี่ยซึ่งเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ในการรวบรวมรายชื่อพวกเราที่ได้บูชาครูมาแล้วเนี่ย ส่งรายชื่อมาให้ครบเทียนที่อาจารย์เปิด ให้บูชาจับจองในรอบนี้มีทั้งหมด 4 แบบ มีทั้งหมด 4 แบบนะ เริ่มจากเทียนแบบแรก ก็คือเทียนผีพนัน108ใครที่ส่งชื่อสกุลมาเนี่ย เดี๋ยวรอนะ รอให้เมนสรุปชื่อมา อาจารย์จะได้อ่านชื่อ สกุลนะ ให้ ครบถ้วนนะ คนที่มีชื่อมีสกุลเนี่ยคือคนที่ จะได้จุด เอาชื่อสกุลมาจุดนะ ตอนบ่าย 2ตรงของวันนี้คือวันหวยออก ขออากาศหน่อยได้ป่ะ โอเค 2คือ เทียนที่ อาจารย์กำลังจะ ทำการเขียน ใช่ไหม ลงไป ในลักษณะของ เทียนผีพนันเต็มสูตรซึ่ง ก็จะมีชุดของยันที่ เน้นเรื่องของการเสี่ยงโชคโดยตรง ผีพนันเต็มสูตรเนี่ย499นะ นี้สำหรับคนที่ส่งชื่อสกุลมาแล้วเนี่ย พอเขียนเสร็จ เอามาพันก็จะเป็นแท่งใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้คือผีพนัน499ซึ่ง ใครที่ส่งชื่อสกุลมาแล้วก็เตรียมตัวแล้วกัน เพราะว่าอาจารย์จะทยอยเขียนให้ในช่วง ที่ใกล้ หวยออกมากที่สุดก็คือประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2เนี่ยทำไมต้องรอตอนนี้ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พลังแรงหลายๆคนเนี่ย เหมือนกับมีความสับสนว่า จะต้องจุดเทียนบ่าย 2ตรงเสร็จแล้วถึงไปซื้อหวยไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจผิดคือพวกเราอ่ะอยากจะซื้อเลขซื้ออะไรก็ซื้อไปเถิดซื้อเมื่อไหร่เลขอะไรก็ซื้อไปเถิดแต่ถ้าใครติดตามอาจารย์1สัปดาห์ก่อนหวยออกทุกงวดเลยนะของมหามนตราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์จะให้ทั้งเลข 12 ราศีเราอยู่ราศีอะไรก็ไปดูใช่ไหมจะให้ทั้งเลข7วันเกิด ให้ครบเนี่ยนะ แล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามกลุ่มลายเลขมงคลเนี่ยจะมีเลขทุกวันแล้วก็ที่สำคัญเลขที่ อาจารย์ชอบที่สุดในงวดเนี้ย2ตัว3ตัวระวังอยู่ในกลุ่มลายเลขมงคลใครอยากเข้าไปเข้าได้มีเลขทุกวันแล้วก็เลขที่เป็นเลขเด่นที่ final ตัดสินมาเลยว่าเลขสำคัญอยู่ในกลุ่มลายเลขมงคลนะแต่พวกเราที่ติดตามช่องทางทั่วไปที่ดูกันเป็นสาธารณะก็อะไร เลข12ราศีเลข7วันเกิด ฉลกเนี่ยฉลกนี่ก็ดูสีเสื้ออาจารย์ก็รู้วันนี้นะ ฉลกเนี่ยมี2แบบ โฉลกแบบแรกคือเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัว สีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้ชัดเจนไหมพวกเรา สีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะโฉลกวันนี้นะสีนำโชคร่ำรวย อย่างที่สองใครที่มีแล้วผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีสีเหลืองแบบนี้นะ ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีสีเหลืองแบบนี้เนี่ย อาจารย์บอกวิธีใช้ได้ไหมเผื่อใครยังไม่คุ้น ขอแบงค์ยันโภคทรัพย์อันหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวทำให้ดู แบงค์ยันโภคทรัพย์ เวลาใช้เนี่ยอาจารย์ให้ใช้ กำกับกับแบงค์ยันโภคทรัพย์สีเขียวเหนียวซับ เป็นแบงค์เขียวเหนียวซับ แบงค์เขียวเหนียวซับเนี่ย เวลาใช้นะ ทำไมถึงต้องใช้ผ้ายัน ทำไมถึงต้องใช้ผ้ายัน ผ้ายันราหู ผ้ายันนะ เอาแบงค์เขียวเหนียวซับมาเลยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู เอามาเลย เวลาที่เราใช้ แบงค์เขียวเหนียวซับแบบนี้นะ ซึ่งจะบูชาไปพร้อมกับผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีเนี่ย ให้เอามาหนีบเงินเอาไว้ แบบนี้นะ บางคนบอกอยากหนีบลอตเตอรี่ด้วยก็ได้ เขียนชื่อสกุลตัวเองพวกเรา เขียนชื่อร้านชื่อกิจการชื่อแบรนด์ชื่อสินค้าตัวเองอ่ะบางคนบอกมียี่ห้อตัวเองมีชื่อร้านตัวเองมีชื่อตัวเองแล้วแต่หนีบเข้าไปในแบงค์ยันโภคทรัพย์แล้วก็เอาผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีแบบนี้หนีบไว้แต่วันนี้เนี่ย เป็นวันหวยออกใช่ไหมใครที่มี ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีนี้แล้วให้เอาลอตเตอรี่อ่ะเอามาเสียบเอาไว้ก็เสียบไปพร้อมกับแบงค์เขียวเหนียวซับเนี่ยแหละชุดนี้399นะได้ไปทั้งผ้ายันทั้ง แบงค์เขียวเหนียวซับแบบนี้เลย ใครมีเอามาทำแบบนี้สรุปว่าโฉลกวันนี้ เสื้อสีฟ้า แล้วก็ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีหนีบกับแบงค์เขียวเหนียวซับ ส่วนชื่อสกุลของผู้ที่ ส่งมาแล้วนั้นน่ะเดี๋ยวอาจารย์รอแอดมินส่งมา รอแอดมินส่งมา สรุปชื่อ ของแอดมิน ที่รวบรวมพวกเราที่ ใครก็แล้วแต่พวกเรา ที่ได้มีการส่งชื่อสกุลมาให้แอดมินแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งจะมีการรวบรวมเอาชื่อมาให้อาจารย์อ่านออกอากาศตอนนี้ ระหว่างนี้อาจารย์จะเขียนยันรอ ยันสำหรับ คนที่ จุดเทียนผีพนันเต็มสูตรเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ คือยันผีพนันเต็มสูตรเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วตรงช่องว่างข้างล่าง ตรงกลางเนี่ย ก็จะเว้นชื่อเอาไว้สำหรับลงชื่อของพวกเราทีละคนไง ลงชื่อว่าเราทีละคนไง เดี๋ยวอาจารย์ จะ เขียนไปพลางๆได้ไหม ขอเขียนไปพลางๆก่อนได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจุดกันตอนกี่โมง บ่ายสองตรงใช่ไหมพวกเราใครติดตามอาจารย์อยู่จุดเทียนบ่ายสองตรงนะใครส่งชื่อสกุลมาแล้วเนี่ย รอคอย ใครที่ยังไม่ได้ส่งงวดนี้ไม่ต้องแล้วเพราะอาจารย์ปิดรับเที่ยงแล้ว ถ้าใครส่งตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ จะให้ไปจุด สัปดาห์หน้าเลยโทษ งวดหน้า <laughs> อีก15วันก็ สิ้นปีเนาะอาจารย์ไม่ได้ดูนะพวกเรามีใครไปเซอร์เวย์บ้างเปล่าว่างวด สิ้นปีเนี้ย หวยเขาจะออก วันที่เท่าไหร่ บางทีไม่แน่ใจไงเพราะว่า บางทีถ้าวันที่1มกราคมเลยเขาอาจจะเลื่อนไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูว่ากันคือพูดง่ายๆใครที่ส่งชื่อสกุลมาหลังเที่ยง ก็จะไปจุดงวดหน้าส่วนใครที่ส่งเช้านี้นี่ก็มีลุ้นนะ เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เปิดให้ส่งชื่อเทียนมาเนี่ย นะ อาจารย์เนี่ย เปิดให้ส่งชื่อเทียนมาเนี่ย เท่าไหร่ละ กี่วันแล้วนะ <laughs> เป็นเวลาร่วม10กว่าวันนะประมาณ10วันน่ะก่อนหวยออกอ่ะใครที่มาส่งเช้านี้นี่ลุ้นมากเลยนะ ว่าจะชื่อลงทันในวันนี้หรือเปล่าถ้าไม่ทันเนี่ย ไปงวดหน้าเลยนะดังนั้นได้โปรดกรุณา รีบส่งชื่อสกุลก่อน อย่างเช่นอ่ะ พูดไปล่วงหน้าเลย เดี๋ยวพวกเราจะไม่ทันกันพองวดนี้เสร็จ จุดบ่ายนี้บ่ายสองใช่ไหมวันนี้หวยออกใช่ไหมพรุ่งนี้นะอาจารย์เปิดสำหรับงวดหน้าส่งชื่อสกุลมาล่วงหน้าได้เลยไม่ต้องรอแบบเร้าใจมากๆชอบแบบว่าเช้าวันหวยออกฉันนึกจะส่งไม่ต้อง มันจะไม่ทันบางคนเนี่ย อาจารย์รู้ล่วงหน้าเลยว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ทัน เพราะมันกระชั้นชิดเกินไปไม่ต้องส่งเอาวันสุดท้ายก็ได้ <laughs> อ่ะตอนนี้อาจารย์จะเริ่มนะ เริ่มประสิทธิ์ชื่อละ รายชื่อดังต่อไปนี้ รายชื่อดังต่อไปนี้ คือผู้ที่จะได้รับการจุดเทียน นะเป็นเทียนเสี่ยงโชค4ประการในวันนี้ในวันหวยออกงวด1ธันวาคม1ธันวาคม2564นะอันดับแรก มีอยู่5คนที่จะได้ลงชื่อเป็นเทียนประธาน สำหรับการเสี่ยงโชคในงวด1ธันวาคมนี้คือเทียนเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์เป็นเทียนประธานซึ่งโชคลาภใหญ่ที่สุดเทียนเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์บูชาครู999จะมี5คนได้แก่วนิดาแซ่โง่ สายฝนแก้วประเสริฐปลายฟ้าแผ่นทองธัญรัตน์เอื้อรักโอรานและกฤษณาพรอริยภาคิน อันดับต่อมาอาจารย์จะขออ่านรายชื่อของผู้ที่ได้จุดเทียน พลังแรงสำหรับเรียกทรัพย์รับโชคเทียนราหูโคตรเศรษฐี เทียนราหูโคตรเศรษฐีผู้ที่ได้จุดเทียนราหูโคตรเศรษฐีจะมีรายนามดังต่อไปนี้ ได้แก่ ธัญทิพย์แสงสุนทร ติ๋มมณีวร วัฒนาโสพล น้ำเพชรสุริเมือง ราตรีเซกิเน่ มยุราเรเรือง ชุติการกู้กระโทก ปัทมาแย้มพยัคฆ์ มุกรินฮาริกายา ชนทิชายุ่นประยง ปิยะสินีสุดแน่น เจตวลีดีประสงค์ สรันพัฒน์วงคูณ จินดาไมนินมานะ จินตนาแซ่หวง ชื่นจิตแสงอาวุธ และธัญรัตน์เชื้อบุญมี ต่อมาคือเทียนผีพนันเต็มสูตรที่จะเขียนลงไปในยัน ได้แก่ภัคขมลคำเขียว จันเพ็ญมีประดิษฐ์ สุภัสสรโพธิยารังรัศมี ดาหวันลาซิล ลำพูสิริพงษ์ ออนอนงเรืองสุขสุด นุจรีอินพัฒน์อัชราเผือกผล และสมจิตหงวง อ้าวต่อไปคือรายชื่อของผู้ที่จุดเทียนผีพนัน108 เยาวรัตน์นานอก สวัยแพรามณีจุฑามาศดวงดีกมลทัศน์จันเพ็ญมีประดิษฐ์ ออนสสิจันทอง มนรัตน์เมืองสง แสงอ่อนคำมีสรัญญา มันจวง สุขใจแซ่เบ๊รุ่งอรุณธรรมศรีใจ ณัฐพรกมลฉ่ำ พุทธาทิพเนตร พรทิพย์แซ่ตัน กนิษฐาคำลือกาศ จันเพ็ญอันทปัญญา สุพัชชาคงสวัสดิ์วรรณาเคราะห์ดี ยอดยิ่งลาซิล ต่อมาได้แก่ รัตดาโตพังเทียม ทิศบานอ่อน ประภัยไพศรีกันนิกาคำพวง วรรณคดีศรีจันทร์ มนัชนกจุ้ยหง ดิษยา ยอด นครจง วันสวรรณ วัดสวรรณรักพยัคฆ์เมขลา ต้นกัญญา ประภาดาเดือนดาว ยาดานุชมีแต้ม พิมลวะบังลับ บัวขาวจันคง นัทธิดาดีประเสริฐและซิมโพธิสารนี่คือรายชื่อของผู้ที่จะได้จุดเทียนเพื่อการเสี่ยงโชคนะ บ่าย 2ตรงของวันนี้ ใครที่อยากอธิษฐานจิตอะไร อธิษฐานจิตตอนนี้ได้เลยนะ อาจารย์จะให้เวลาสักครู่หนึ่ง ตอนที่อาจารย์เนี่ยกำลังเขียนชื่อ ผีพนันเต็มสูตรทั้ง 9 คนนะ เพราะว่าเทียนอื่นๆอาจารย์ประสิทธิ์ชื่อลงไปตามพลังของเทียน ทุกคนจะได้จุดครบหมดในชื่อที่อาจารย์พูดไปแล้ว ย้ำอีกทีนึงนะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งชื่อสกุลเนี่ย ในงวดนี้ไม่เป็นไร ตั้งใจไว้งวดหน้าคือ 16 ธันวาคมใช่ไหม ก็ค่อยมาส่งกันถึงงวดต่อไปสิ้นปีก็แล้วแต่ ก็ทีละคนนะ ก็หวังว่า พวกเราจะได้มา พร้อมกันนะ ในหน้า แฟนเพจของมหามนตรา ตอนเวลาเท่าไหร่บ่าย 2ตรงจริงๆทุกวันหวยออกนะเราจำไม่ง่ายเลยทุกวันหวยออกเวลาบ่าย 2ตรงที่บ้านมหามนตราเนี่ย จะมีการไลฟ์ถ่ายทอดสด ชื่อที่อาจารย์ได้อ่านไปแล้วก็จะได้จุดเทียน อย่างคนแรกเนี่ยพระกมลคำเขียวเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปพัน ใช่ไหมแล้วก็จุดลงในเทียนลำดับต่อไปก็อะไรอะเมื่อกี้ที่ อ่านไปแล้วก็ จันเพ็ญมีประดิษฐ์ใช่ไหมก็เขียนเป็นลายต่อไปอาจารย์ก็จะเขียนไปเรื่อยๆจน หมดสำหรับเทียนผีพนันเต็มสูตรเนาะ ก็คงจะจบเท่านี้ก่อนเพื่อให้เราไปเตรียมตัวตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดี เวลาบ่าย 2ตรงจะกลับมาพบกันนะสำหรับเทียนบันดาลโชคทั้ง4ประการแล้วพบกันสวัสดี